ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการทดสอบ ไคสแควร์ นะครับ โครงร่างในการนำเสนอก็คือว่าจะพูดถึงเรื่องของค่าสถิติที่เกี่ยวข้องกับสัดส่วนก่อนนะครับ แล้วก็พูดถึงการทดสอบ ไคสแควร์ แบบ ความเหมาะสมของข้อมูลนะครับ หรือว่า Goodness of Fit Test นะครับ แล้วก็พูดถึงการทดสอบ ไคสแควร์ แบบตารางไขว้นะครับ ที่เรียกว่า Cross Tab หรือว่า Contingency Table นะครับ แล้วก็การทดสอบของ McNemar นะครับ หรือว่าที่เรียกว่า McNemar Test นะครับ แนะนำนะครับก็คือว่าในบางครั้งนะครับ เเราต้องคำถามในงานวิจัยเนี่ยคือเราต้องการเปรียบเทียบอัตราส่วนของความถี่นะครับในแต่ละกลุ่มว่า ของตัวของตัวแทนตัวแปรแบบจัดประเภทนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับคนมีความสามารถในการคาดเดาผลในการโยนเหรียญเหนือกว่าการสุ่มหรือเปล่านะครับที่เราโยนเหรียญหัวก้อยนะครับ คนบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยครั้งต่อไปเป็นหัว ครั้งต่อไปเป็นก้อย นะครับเขาเดาได้เก่งกว่าการสุ่มหรือไม่นะครับ อัตราส่วนคนที่เป็นโรคซึมเศร้าลดลงจากปีที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ เราก็อาจจะต้องการการทดสอบนะครับ เพื่อดูว่าไอ้ความการที่มันลดลงนั้นมันเกิดจากการสุ่ม หรือว่ามันเป็นการลดลงอย่างแท้จริงนะครับ เราก็อาจจะดูว่าเพศชายและหญิงนะครับมีความคิดเห็นแตกต่างกันในเรื่องของการยกเลิกใบอนุมัติไม่ยกเลิกการอนุญาตการครอบครองปืนหรือไม่นะครับ ก็เออบางคนอาจจะเห็นด้วยว่าเออเราไม่ควรจะมีปืนในประเทศนี้เลยนะครับ ยกเว้นแต่เเจ้าหน้าที่ราชการนะครับ แต่ว่าคนบางคนคิดว่าเราควรจะมีปืนเอาไว้เพื่อปกป้องตัวเองนะครับ สถิติที่จะกล่าวถึงในบทนี้มีทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกันนะครับ คือ สถิติ ไคสแควร์ แบบความเหมาะสมของข้อมูลนะครับ หรือว่า ไคสแควร์ Goodness of Fit นะครับ ซึ่งสถิติตัวนี้เนี่ยจะใกล้เคียงกับ One Sample T-test นะครับ เพราะเป็นการเปรียบเทียบความถี่ของกลุ่มต่างๆที่ได้นะครับ กับความถี่ที่ตั้งไว้ใน null hypothesis นะครับ แล้วก็สถิติ ไคสแควร์ แบบตารางไขว้นะครับ หรือว่า ไคสแควร์ contingency table นะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับ independent t-test นะครับ ก็คือเราต้องการเปรียบเทียบร้อยละระหว่างกลุ่มที่เป็นอิสระจากกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ว่าเพศเนี่ย เพศชายเพศหญิงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน นะครับ ต่อการยกเลิกใบอนุญาตการครอบครองปืนหรือไม่นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือการทดสอบ McNemar นะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับ dependent t-test นะครับ เพราะเป็นการเปรียบเทียบสัดส่วนระหว่างกลุ่มที่ไม่เป็นอิสระจากกันนะครับ เช่น เราต้องการเปรียบเทียบนะครับ เอาคนคนเดียวกันวัดปี ปีปัจจุบันแล้วก็ปีในอนาคตนะครับ ว่า คนเหล่านี้เป็นโรคซึมเศร้าเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่นะครับ อัตราส่วนร้อยละของคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ ของปีนี้กับปีหน้าแตกต่างกันหรือไม่นั่นเองนะครับ ค่าสถิติที่เกี่ยวข้องกับสัดส่วนนะครับ ก็อันแรกอันดับแรกนะครับ ก็คือสัดส่วนหรือความเสี่ยงนะครับ สัดส่วนภาษาอังกฤษคือ proportion นะครับ ความเสี่ยงก็คือเราจะเรียกภาษาอังกฤษว่า risk นะครับ ก็คืออัตราเกิดในการเกิดเหตุการณ์สอง concept นี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า risk เนี่ย จะใช้ในกับตัวแปรบางประเภทนะครับ ที่มันแสดงถึงโรคร้ายหรือว่า สิ่งร้ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สัดส่วนของผู้ชายจากนิสิตทั้งหมดนะครับ ก็คือ จุดสี่ห้า นะครับ หรือว่าความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งนะครับ จากคนสูบบุหรี่ทั้งหมดเท่ากับ จุดเจ็ดห้า นะครับ เราจะพูดคำว่าความเสี่ยงแทนใช้แทนใช้คำว่าสัดส่วนก็ได้นะครับ ความหมายเดียวกันนะครับ ค่าที่เป็นไปได้ของสัดส่วนนั้นจะมีตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง นะครับ ส่วนร้อยละนะครับ percentage นะครับ เป็นร้อยละของการเกิดเหตุการณ์นะครับ คือสัดส่วนเอามาคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ร้อยละของแม่ที่แท้งบุตรภายในเวลา สอง เดือน หลังจากการปฏิสนธิเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดคือ ศูนย์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในบริบทของความน่าจะเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดผมมั่นใจ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่สัดส่วนนะครับ มันไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเอ่อความน่าจะเป็นนะครับ น่าจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่า อัตราส่วนนะครับ หรือว่า ratio ก็คือการเปรียบเทียบปริมาณของสองสิ่งนะครับ ก็คือคนที่ทำงานไปแล้ว หนึ่ง ปี มีคนลาออกต่อคนที่อยู่ต่อเท่ากับ สองต่อสาม หมายความว่านะครับในคน ห้า คนเนี่ยจะมีคนลาออก สอง คน แล้วคนที่อยู่ต่อ สาม คนนะครับ หรือว่าอัตราส่วนในการออกหัวกับก้อยเท่ากับ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ก็คือสมมุติโยนเหรียญสองครั้งนะครับ มีแนวโน้มที่จะออกหัวหนึ่งครั้งแล้วก็ก้อยหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนแต้มต่อนะครับก็คืออัตราส่วนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าพยายาม พยายามทอนนะครับให้เลขตัวหลังเป็นหนึ่งนะครับ ก็คือ เช่น คนที่เป็นโรคหัวใจแล้วออกกำลังกายนะครับ มีแต้มต่อในการรอดชีวิตในเวลา หนึ่ง ปีเป็น สามต่อหนึ่ง นะครับ ก็คือในคนโรคหัวใจที่เป็นออกที่ออกกำลังกายด้วยเนี่ยนะครับ ในเวลา หนึ่ง ปีผ่านไปนะครับ สี่ คนจะมีคนรอดชีวิต สาม คน และคนเสียชีวิต หนึ่ง คนนะครับ หรือว่าแต้มต่อในการแก้ปัญหานี้สำเร็จเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ต่อหนึ่ง นะครับ ก็คือสำเร็จ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ไม่สำเร็จคือ หนึ่ง นะครับ เอามาดูตัวอย่างกันนะครับ จากการสุ่มตัวตัวอย่างนะครับ จากนิสิตนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยนะครับ พบว่านิสิตที่ดื่มแอลกอฮอล์ในช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็คือจะมีคนดื่ม สองร้อยห้าสิบ คน ไม่ดื่ม เจ็ดร้อยห้าสิบ คน จำนวนรวม หนึ่งพัน คนนะครับ เราจะหาสิ่งที่เราเพิ่งเรียนมาได้อย่างไรบ้างนะครับ สัดส่วนในการดื่มนะครับก็คือเอา สองร้อยห้าสิบ หารด้วยจำนวนเต็มทั้งหมดคือ หนึ่งพัน เท่ากับ จุดสองห้า นะครับ ส่วนร้อยละของการดื่มก็คือเอา จุดสองห้า มาคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับก็เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราส่วนของการดื่มนะครับก็คือเอาคนดื่มต่อคนที่ไม่ดื่มนะครับ สองร้อยห้าสิบ ต่อ เจ็ดร้อยห้าสิบ หรือว่า หนึ่งต่อสาม นะครับ แล้วก็แต้มต่อของการดื่มนะครับมันเป็น หนึ่งต่อสาม เราก็ทอนให้เลขตัวหลังนะครับเป็น หนึ่ง ก็คือจะเป็น ศูนย์จุดสามสาม ต่อ หนึ่ง นะครับ แต่ว่าต่อ หนึ่ง เราไม่ต้องเขียนเนาะนะครับ แล้วก็ใส่ ศูนย์จุดสามสาม อย่างเดียว เรามาขึ้นการพูดถึงเรื่องของการทดสอบ chi-square แบบความเหมาะสมของข้อมูลนะครับ หรือว่า chi-square goodness of fit test นะครับ โดยนะครับในบางครั้งเนี่ยนักวิจัยต้องการเปรียบเทียบสัดส่วนนะครับของข้อมูลที่เรามีนะครับกับประชากรยกตัวอย่างเช่นนะครับส่วนแบ่งทางการตลาดของรถยนต์ส่วนบุคคลแตกต่างจากเมื่อปีที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ คือเรามีข้อมูลของปีที่ผ่านมา แล้วเราอยากรู้ว่าเออส่วนแบ่งทางการตลาดในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ หรือว่าต้องการทดสอบว่าลูกเต๋าออกหน้าทุกหน้าเท่าเทียมกันหรือไม่นะครับ ประชากรที่ทดสอบนะครับจะกำหนดอัตราส่วนหรือร้อยละของกลุ่มต่างๆมาให้นะครับ เช่น โอกาสในการออกลูกเต๋า หนึ่งถึงหก มีหน้าเท่ากันนะครับหน้าละหนึ่งส่วนหกนะครับนั่นเอง หรือว่าอัตราส่วนในการเจอนิสิตปริญญาตรีโทเอกนะครับในคณะจิตวิทยาเท่ากับ เจ็ดสิบห้าต่อห้าสิบต่อหนึ่งนะครับ สิ่งนี้คือประชากรที่เราต้องการทดสอบนะครับ แล้วเราจะเก็บกลุ่มตัวอย่างออกมานะครับ เพื่อดูว่ามันตรงตามประชากรที่เราทดสอบหรือเปล่านะครับ มันเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่นั่นเองนะครับ ในสิ่งนั้นนะครับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือเราก็ต้องการหาค่าคาดหวังนะครับ หรือ expected value นะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่ามันคือความถี่นะครับที่น่าจะเจอมากที่สุด หาก null hypothesis เป็นจริงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราบอกว่าลูกเต๋าอันนึงเนี่ยมันแฟร์นะครับ โยนลูกเต๋าไป หกสิบ ครั้งนะครับ ค่าคาดหวังในการออกเลข หนึ่ง ถึงเลข หก นะครับ ก็คือด้านละ สิบ ครั้งนะครับ ส่วนค่าสังเกตได้นะครับ หรือว่า observed value นะครับ ก็คือความถี่ของข้อมูลที่เก็บมาจริงนะครับ หรือได้ทดลองจริงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราโยนลูกเต๋าจริงๆเนี่ย หกสิบ ครั้งนะครับ ได้ค่าเลข หนึ่งถึงหก ออกมาเป็น สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด เก้า แปด สิบเอ็ด นะครับ ครั้งตามลำดับนะ คือนะครับ ถ้าเกิดค่าสังเกตได้นั้นนะครับ แตกต่างจากค่าคาดหวังมากนะครับ ก็มีโอกาสน้อยที่จะสุ่มมาจากประชากรที่เราคาดหวังหรือตั้งเอาไว้นะครับ เรามาดูกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราโยนลูกเต๋าได้ หกสิบ ครั้ง ได้ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด เก้า แปด สิบเอ็ด นะครับ เปรียบเทียบกับ สอง สาม สาม สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ตัวไหนนะครับ ส่วนไหนที่ ค่าคาดหวังน่าจะเป็นจริงน้อยกว่านะครับ หรือว่าส่วนไหนที่ลูกเต๋าเนี่ยจะแฟร์น้อยกว่ากันนะครับ ก็คือในสัตราส่วนด้านหลังนะครับ โอกาสที่ลูกเต๋าเนี่ยจะออกมาแฟร์เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับอันแรกนะครับ ในการวัดความแตกต่างนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามีความแตกต่างระหว่างค่าคาดหวังและค่าสังเกตได้นะครับ เราก็เอามามาลบกัน O ลบ E นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอา O ลบ E กับทุกๆหน้านะครับ หน้าเลขหนึ่งถึงเลขหกเนี่ยมาบวกกันหมดนะครับ ผลรวมของค่าเบี่ยงเบนที่ได้เนี่ยจะเท่ากับศูนย์นะครับ เราก็เลยต้องแก้เหมือนกับการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือเอา ค่าเบี่ยงเบนที่ได้เนี่ยมายกกำลังสองนะครับ ก็จะเป็น O ลบ E กำลังสองนะครับ แต่ถ้าว่านะครับ กลุ่มใดที่มีค่าคาดหวังมาก โอกาสที่จะให้เกิดการเบี่ยงเบนได้ก็จะมีสูงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างตัวอย่างเช่น ค่าคาดหวังของการใช้นาฬิกาข้อมือในผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยใช้นาฬิกาอนาล็อก เก้าร้อยห้าสิบ เรือน ใช้นาฬิกาดิจิทัลทั้งหมด ห้าสิบ เรือนนะครับจำนวน หนึ่งพัน เรือนนะ เราคิดดูว่าหากนาฬิกาดิจิทัลเพิ่มขึ้น หนึ่ง เรือนเนี่ย มันคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่านาฬิกาอนาล็อกเนี่ยคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยนะครับ ค่าคาดหวังนะครับจำนวนที่มีเนาะ อย่าง เออจำนวนที่มีถ้าเราเพิ่มขึ้น หนึ่ง แต้มนะครับ ถ้า หนึ่ง เพิ่มจาก หนึ่งพัน กับ หนึ่ง เพิ่มจาก สิบ นะครับ หนึ่ง เพิ่มจาก สิบ นั้นมันมันดูมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่ง เพิ่มจาก พัน ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้ตัว O ลบ e กำลังสองเนี่ย มันจึงต้องหารด้วย e นะครับ เพื่อปรับแก้ขนาดของค่าคาดหวัง หลังจากนั้นแล้วนะครับ เราก็เอามารวมกัน ยกตัวอย่างนะครับ จากการสำรวจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ คนวัยทำงานใส่นาฬิกาอนาล็อกทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่นาฬิกาดิจิตอล สิบเปอร์เซ็นต์ และไม่ใส่นาฬิกา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเก็บข้อมูล หนึ่งร้อย คนในปัจจุบันนะครับ จากการสุ่มเราพบว่า คนใส่นาฬิกาอนาล็อก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ คนนะครับ ใส่นาฬิกาดิจิตอล ห้า คนนะครับ แล้วก็นาฬิกา เออไม่ใส่นาฬิกา สิบห้า คนนะครับ ค่าคาดหวังก็จะเป็น เจ็ดสิบ สิบ กับ ยี่สิบ นะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราบอกในข้างต้นนะครับ เราก็หา O ลบ e กำลังสองส่วนด้วย e นะครับ รวมค่าเบี่ยงเบนได้ทั้งหมด ห้าจุดหนึ่งแปด แต่ว่านะครับ หากประชากรที่เราคาดหวังเป็นจริง นะครับ หากประชากร เอ่อ ที่เราคาดหวังเป็นจริงนะครับ ค่าที่เราสังเกตได้นะครับ มันอาจจะตรงกับประชากรที่เราคาดหวังก็ได้ อาจจะเท่ากับค่าคาดหวังก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากการเกิด sampling error นะครับ หรือความแตกต่างที่เกิดจากการสุ่มนะครับ อย่างเช่นเราโยน หกสิบ ครั้งนะครับ โอกาสที่ออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทุกหน้าเท่ากัน สิบ ครั้งเนี่ยมันมีน้อยมากใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าลูกเต๋าจะแฟร์ก็ตาม มันต้องมีเลขบางตัวมันโดดขึ้นมาบ้างนะครับ ดังนั้นนะครับด้วยเหตุผลนี้นะครับ ผลรวมของค่าเบี่ยงเบนนั้น ไม่จำเป็นต้องเท่ากับศูนย์เสมอไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายิ่งค่าสังเกตได้นะครับ มันแตกต่างจากค่าคาดหวังมากๆนะครับไอ้ผลรวมของความเบี่ยงเบนนะครับ หรือว่า O O ลบ e กำลังสองส่วน e เนี่ยนะครับ ยิ่งมีค่ามากนะครับ และจะทำให้ยิ่งมีโอกาสน้อยที่จะสุ่มจากประชากรที่เราตั้งเอาไว้หรือคาดหวังเอาไว้นะครับ หากประชากรที่เราตั้งเอาไว้หรือคาดหวังเอาไว้เป็นจริงนะครับ ผลรวมของค่าเบี่ยงเบนนั้นจะมีการกระจายแบบ chi-square นะครับ หรือว่าที่เรียกว่า chi-square distribution นะครับ โดยที่ degree of freedom นั้นเท่ากับ k ลบหนึ่งนะครับ k ก็คือจำนวน category นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเรื่องของการเปรียบเทียบเปรียบเทียบเรื่องของตัวอย่างนาฬิกานะครับ นี่คือ chi-square ที่ degree of freedom เท่ากับสองนะครับ แล้วก็เราจะดูว่าผลคนที่โอกาสที่จะเจอผลรวมค่าเบี่ยงเบนตั้งแต่ ห้าจุดหนึ่งแปด ขึ้นไปนะครับ มันจะเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันของ Excel ที่ชื่อว่า chidist นะครับ C H I D I S T นะครับ แล้วคุณก็ใส่ผลรวมค่าเบี่ยงเบนเข้าไปในเอ่อ argument แรกนะครับ แล้วก็ argument ที่ สอง นั้นคุณใส่ตัว degree of freedom ลงไปนะครับ ได้ผลออกมาเท่ากับ จุดศูนย์เจ็ดห้า หรือว่า เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็สรุปว่าโอกาสที่สุ่มจากประชากรที่ค่าสังเกตได้นั้นไม่แตกต่างจากค่าคาดหวัง แล้วเจอผลรวมของค่าเบี่ยงเบนสูงขนาดนี้เนี่ยมีเท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่านะครับการแปลงข้อมูลจากค่าสังเกตได้และค่าคาดหวังเป็นผลรวมค่าเบี่ยงเบนนั้น สามารถใช้ในการทดสอบสมมติฐานได้อย่างกระบวนการที่เราเพิ่งพูดมานะครับ ก็คือว่าเราต้องการทดสอบว่าการเกิดค่าสังเกตได้ในรูปแบบนี้นั้นมันเกิดจากความแตกต่างจริง หรือว่าความแตกต่างจากการสุ่มนะครับ เช่นนะครับ กลุ่มตัวอย่างชอบโตโยต้าสูงกว่าปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมา สองเปอร์เซ็นต์ ชอบ Honda ต่ำกว่าปีที่ผ่านมา สามเปอร์เซ็นต์ ชอบยี่ห้ออื่นสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดจากการสุ่มก็ได้ หรือไม่เกิดก็ได้นะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องการทดสอบ และตัวค่า p นะครับ หรือว่า p value นะครับ จะเป็นค่าที่บอกว่าโอกาสที่สุ่มจากประชากรที่ได้อัตราส่วนดังกล่าว และได้ค่าสังเกตได้ในรูปแบบนั้นหรือสุดโต่งกว่านั้นนะครับ จะมีโอกาสเท่าไหร่นะครับ การตั้งสมมติฐานทางสถิตินะครับ ก็จะเป็นแบบสองทางเท่านั้นครับ ก็คือ proportion ของเอ่อ อกสัดส่วนของ category ต่างๆนะครับ ภายใต้ การเก็บข้อมูลที่เราได้นั้น เท่ากับค่าที่เราคาดหวังไว้นะครับ ก็คือว่า พี โอ หนึ่ง เท่ากับ พี อี หนึ่ง พี โอ ของกลุ่มที่ สอง เท่ากับ พี อี ของกลุ่มที่ สอง ไล่ไปจนทั้งถึงกลุ่มสุดท้ายนะครับ แล้วก็ alternative hypothesis ก็คือว่าสมการอย่างน้อยหนึ่งสมการนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับจำนวนผู้ปกครองที่เห็นด้วยกับการใช้ไม้เรียวเพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่ประกาศเริ่มห้ามใช้หรือไม่นะครับ ตอนประกาศเริ่มห้ามใช้นะครับ ผู้ปกครองเห็นด้วยเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ครูจึงสุ่มผู้ปกครองจำนวน หนึ่งร้อย คนนะครับ แล้วสอบถามความคิดเห็นเรื่องการใช้ไม้เรียวนะครับ สมมติฐานก็คือว่าร้อยละของผู้ปกครองที่เห็นด้วยกับการใช้ไม้เรียวนั้นแตกต่างจากเดิมก็คือ เอช หนึ่ง พี เอ็กซ์ ไม่เท่ากับจุดสามนะครับ แล้วก็ เอช ศูนย์ ก็คือ พี เอ็กซ์ เท่ากับจุดสามนะครับ เราให้ alpha level เท่ากับจุดศูนย์ห้า คุณก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับว่า ไอ ดี เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แล้วคุณก็มาดูว่าคนที่ หนึ่ง เลือกที่จะตีไหม คนที่ สอง เลือกที่จะตีไหมนะครับ ใส่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ลงไปนะครับ หนึ่ง ก็คือตี สอง ก็คือไม่ตีนะครับ แล้วก็กดที่ analyze นะครับ non-parametric test แล้วก็ไปที่ chi-square นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณก็ใส่ตัวแปรก็คือ spank เนี่ยเข้าไปในทางขวานะครับ แล้วก็คุณก็ใส่ค่าจาก null hypothesis หรือค่าคาดหวังลงไปนะครับ ก็คือ ที่เราบอกว่าในช่วงที่ประกาศใช้เนี่ยมีคนเห็นด้วยเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ก็คือมันจะเทียบเท่ากับอัตราส่วน สาม ต่อ เจ็ด นะครับ ระหว่างคนที่สนับสนุนต่อคนที่ไม่สนับสนุนนะครับ คุณก็ได้ผลการวิเคราะห์แบบนี้นะครับ คอลัมน์นะครับ observe n ก็คือค่าสังเกตได้ expected n ก็คือค่าคาดหวังนะครับ แล้วก็ residual ก็คือผลต่างระหว่างค่าสังเกตได้และก็ค่าคาดหวังนั่นเองนะครับ ได้ค่า chi-square ตรงนี้นะครับ ก็คือผลรวมของค่าเบี่ยงเบนนั่นแหละนะครับ เราเรียกว่าค่า chi-square แล้วก็ได้ค่า p value นะครับ แล้วก็สรุปได้ว่า chi-square ที่ degree freedom เท่ากับ หนึ่ง n ก็คือจำนวนกลุ่มตัวอย่างเท่ากับ หนึ่งร้อย เท่ากับ หกจุดแปดหก ค่า p น้อยกว่า จุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ p เท่ากับ จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ alpha เท่ากับ จุดศูนย์ห้า p น้อยกว่า alpha เรา reject null hypothesis นะครับ แล้วก็บอกว่า จำนวนที่เห็นผู้ปกครองที่เห็นด้วยกับการใช้ไม้เรียวเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ประกาศใช้ แต่ว่าตรงนี้ก็คือข้อมูลที่ผมเมคขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ นักการตลาดต้องการดูว่าผู้บริโภคชอบปากกาสีดำ สีน้ำเงิน และสีแดงแตกต่างกันหรือไม่นะครับ นักวิจัยนะครับจึงสุ่มกลุ่มตัวอย่างจำนวน ห้าสิบ คนนะครับ และให้เลือกปากกาด้ามหนึ่งเป็นของสัมมนาคุณหลังการทดลองนะครับ สมมติฐานก็คือ ความถี่ของการเลือกปากกาสีต่างๆนั้นของผู้ร่วมการทดลองแตกต่างกันนะครับ เอช หนึ่ง ก็คือความถี่ในการเลือกนั้นไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ เอช ศูนย์ นะครับก็คือ P proportion นะครับ สัดส่วนของการเลือกสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงเท่ากันนะครับ ให้อัลฟาเท่ากับจุดศูนย์ห้า ค่าสังเกตได้นะครับก็คือดังนี้นะครับ ชอบสีน้ำเงินยี่สิบเก้าคน ชอบสีแดง สิบสอง คนนะครับ ชอบสีดำ เก้า คน ค่าคาดหวังก็คือ สิบหกจุดเจ็ด ทั้ง สาม กลุ่มนะครับ แล้วก็ได้ residual แบบนี้นะครับ ผลต่างระหว่างค่าสังเกตได้ แล้วก็ค่าคาดหวัง ได้ค่าได้ค่า chi-square เท่ากับ degree freedom สอง n เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ เท่ากับ สิบสามจุดเก้าหก p น้อยกว่า จุดศูนย์ห้า นะครับ เราก็บอกว่าค่า p นั้นน้อยกว่าค่า alpha เรา reject null hypothesis นะครับ แล้วก็พูดว่าผู้บริโภคชอบปากกาสีน้ำเงิน ดำ และแดงแตกต่างกันนะครับ โดยที่เราเห็นว่าสีน้ำเงินนั้นสูงที่สุดนั่นเอง ข้อตกลงเบื้องต้นก่อนการใช้สถิตินะครับ ข้อแรกก็คือ ข้อมูลต้องสามารถแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆ ที่ขาดจากกันเท่านั้นนะครับ คืออยู่กลุ่มหนึ่งแล้วจะไม่อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อาจจะมีพรรคการเมืองสองพรรคสองพรรคนะครับ คือพรรค A กับพรรค B นะครับ และเราให้เราว่าถามว่าชอบพรรคไหนพรรค A หรือพรรค B นะครับ เขาต้องเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งเท่านั้น ไม่มีใครที่สามารถบอกว่าเขาชอบทั้งสองพรรคนะครับ แบบนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็กลุ่มนะครับที่มีต้องสามารถจำแนกข้อมูลทุกข้อมูลได้นะครับ exhaustive นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณถามคนเรื่องศาสนานะครับ ศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม ซิกนะครับ เออ สมมติ สี่ห้า ศาสนาใส่เข้าไปเนาะ เสร็จแล้วนะครับ มีบางคนเนี่ยไม่ตอบนะครับ ไม่ตอบคือเขาอาจจะข้ามก็ได้ หรือคนบางคน คนนั้นอาจจะไม่ไม่ไม่นับถือศาสนาอะไรก็ได้นะครับ แสดงว่าข้อคำถามของเรานะครับที่ใช้เนี่ยมันไม่ exhaustive นะครับ คือไม่สามารถจำแนกข้อมูลทุกข้อมูลได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ หากคุณมีสอง category นะครับ ค่าคาดหวังของทุกกลุ่มนั้นจะต้องมากกว่า สิบ นะครับ แล้วก็หากมี category มากกว่า สอง กลุ่มนะครับ ค่าคาดหวังของทุกกลุ่มนั้นจะต้องมากกว่า ห้า นะครับ เพราะอะไรนะครับ เออเพราะไม่เป็นเช่นนั้นแล้วนะครับ การกระจายที่เรียกว่า chi-square distribution นั้นจะให้ค่า p value ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็หากมีกลุ่มเพียงแค่ สอง กลุ่มนะครับ สามารถแก้ไขนะครับ โดยการใช้การทดสอบทวินามได้นะครับ หรือว่า binomial test เอ่อโดยการหา exact เอ่อ probability นะครับเอ่อการกระจายที่แท้จริงของกระจายแบบทวินามนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช้การการกระจายแบบโค้งปกติในการประมาณค่านะครับ แต่ว่าใช้ exact distribution ซึ่งเออผมไม่สามารถลงรายละเอียดในในที่นี้ได้นะครับ การเขียนรายงานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น งานวิจัยนี้ต้องการทดสอบว่าผู้บริโภคชอบปากกาสีน้ำเงินแดงและดำแตกต่างกันหรือไม่นะครับ จากการทดสอบการเก็บข้อมูลจำนวนจากผู้บริโภคจำนวน ห้าสิบ คน ให้เลือกปากกา สาม สี พบว่าเลือกสีน้ำเงิน ยี่สิบเก้า คน หรือว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สีแดง สิบสอง คน หรือว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสีดำ เก้า คน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อทดสอบด้วยสถิติไคสแควร์แล้วพบว่าผู้บริโภคชอบปากกาทั้ง สาม สีแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ